เช้าก็เปิดเฟซมาเห็นมีแต่โพสต์ว่าโสดหมอสุดฮิตคัดคอโสดไม่สิงก็มีมากมายก็อยากหาแฟนสักคนมาเป็นยารักษาหัวใจที่มันเหงามากมาย
ครับผมสวัสดีช่องทักษ์ อินดี้ครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวมื้อนี้มีเมนูโอ้โหมีเลือดพร้อม เป็นกบหน้าครับผม
กินซุกมื้อนี่
กินสุก เดี๋ยวสิไอ้ ป่นกบครับแม่ป่นนี่สิทายแม่เฮ็ดกับเขาวนะครับแม่เป็นนางเอกเลย สำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมขอโทษขออภัยสำหรับอาจสิบ่มักเลือด ครับผม บ่มักขาดสัตว์ชีวิตแต่ว่านี่สิเป็นทำกินครับผมเดี๋ยวสิป่นกบสู่กินแซ่บๆครับมื้อนี้
ค่ะวันนี้ขอกินสุก
อย่าเพิ่งกดออกนะผมเบิ่งให้มันจบเดี๋ยวสิอันนี้เป็นตอนคั่ว หม้อเดียวแล้วแม่ไปเบิ่งหม้อกัน
เป็นลางกบ
ป่นแล้วก็สิไปล้างซะก่อน นี่หม้อ
เป็นล้างหอด
นะครับ เดี๋ยวล้างสาดสาดน้ำเดือดแล้วก็สิเอากบลงครับมันที่นี่ เดี๋ยวสิ
กบลงเลยไม่ต้องตัก
ป่นแบบบานๆเอาเอาลงเลยบ่
เดือดแล้ว
บ่ติดออกบ่
เอาปลาแดกเอาบักพริกลงไปตั้ง
นี่
ผักมันสุก
แม่ได้ระบอกพริก
นั่นเก็บมาเลยในตู้เลย
ครับก็สิเอาปลาแดกกับ พริกลงครับผมปลาร้าแล้วครับ โอ้โหใส่เกลือคนละขังนะครับ เบิ้งไอ้หมาอยู่บ้านครับผมมันดื้อครับครับ มันขาบไปคู่ละขางเฮียไปเลยหมาอยู่บ้านเบิ้งมันนอน แสบทั้งนั้นเลย ครับผม แต่ละตัวปัวเศร้าเบิดครับจอนึงเป็นไข่ เป็นไข่ทุกตัวครับหมาอยู่บ้านเนี่ยเป็นไข่ขันเจ้าอื่นตายพาจะว่าผม ปัวทีละตัวนั้นจะมาฉีดยาเบิดตัวละสามร้อยจังเศร้าครับผมมาเพราะว่าห้องได้เรียกเรียกมาแล้วจังปัวมันยังน้อยที่โดนสัตว์
อืมตัวหมักพริก
แบบมันปัวแล้วมัน มันจะหักนะครับอาการป่วยมันหักแล้วก็ จอยว่ากินข้าวกินน้ำ
นี่เหลือเจนหมักพริกแล้วมัน
ขออนุญาตครับผมเมื่อกี้ออกนอกเรื่อง หาพริกใส่
ปลาร้าใส่กัน
เอาปลาร้าใส่ก่อนมา เอาลงฟัง แล้วเบิ่งหัวแตกกันเศร้าไป โอ้เศร้าแล้ว ลองฟังมาสวัสดีกล้องเลย ลองฟัง
เอาเอามาเอาไปเดี๋ยวใส่กัน
<laughs>
ตอนใส่นัวดิ อึ๊บ
โอ้
เอาตอนใส่
ตอนมันใส่ยังใส่ตะเกียงบ่
หมดแล้วห้องน้ำห้องใส่แต่น้ำมันเนาะ
นะอืมมึงครับนี่กบหน้าของแท้ครับผม
มันกบตลาด
กบจำศีล
เอาหาถุงหมักพริกดิบก่อนบัดนี้ ที่ว่าเก็บมาไว้หลาย
นี่ครับผมสุกแล้วเรียบร้อยใส่พริกลงไปเมื่อกี้แบตเบิด ก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนเอาพริกลงนะครับแต่ว่าสุกแล้วเดี๋ยวก็สิปรุง คนที่นี่อู้ฮ้อน
แม่สิไปถือดอก ถือผู้เดียวได้บ่ มันร้อน สิเปื่อยแล้วเนาะโดนแล้วเนาะ
เออสั่นวางมา ฟังหิวเขาแล้ว
ทำเป็นยาก
อืมเนี่ยผมหมกพริก
มันบ่เผ็ดหรอกพริกธรรมชาติเขา
บ้าน
แซ่บๆ เผ็ดๆมันจังแซ่บ
ผักหอมใส่แล้วเรียบร้อยป่นกบครับป่นหรือยังป่นปลาล่ะมีหยังแปลกกว่าว่าป่นปลาเนี่ย
บ่ความกินอยากจะกินกินของ
เนาะ
วัตถุดิบเขานี่ล่ะ
แปลกกว่าตรงเนื้อนะครับบ่มีก้างแล้วก็เนื้อจะนุ่มกว่าเนื้อปลาเนื้อจะเป็นแข็งๆ
แม่น
บ่แม่นแข็งหรอกคล้ายๆว่าเนื้อมันสิบ่
มันหอมเหมือนคนละอย่าง
บ่แตกตัว เรื่องเนื้อปลาเนื้อปลามันสิแตกตัวเป็นเนื้อเดียวกันกับปักพริกบางอย่างไปเลยตอนนี้มันสิเป็นชิ้นเล็กๆ นี่ผม ตำมักพริก
บางคนจะลองหนังออกได้เนี่ย ที่ห่อนเลยล่ะ
นะครับผมป่นกบแบบบ้านๆ
เอาจานมาใส่กันเลย มันห่อน
กบอันนี้มันสิบ่คือกบเลี้ยงนะครับเนื้อมันสิแข็งกว่าแล้วก็มันสิบ่คาวกว่ามันสิมันแบบ มันแบบเป็นมันแบบธรรมชาติครับผม อันกบแบบที่เฮาซื้อมาเป็นกบเลี้ยง ต้มเข้าไปนี่โอ้มันเงียบๆมันจน จังได๋อธิบายบ่ถูกครับแต่ว่าสิต่างกันหลายครับผมกับ
มันห่อนเลย
กบตลาด
หนังมันออกมันเป็นย่าน อุ้ยมันลูก
เป็นยาสร้างพร้อมด้วยนี่ครับ
มันห่อน
กบเขียด
ห่อนครับ
อืม
ใส่เลย
ไปครับไปหาเกือบขึ้นมาเด้อเด้อ
มาอย่าเพิ่งเอาเด้ มาเบิ่งเอาใส่มาลูก อันนี้
ลองใส่เป็นตัวเลยแม่
ว่าอันสิมีหนังคั่วแล้วกันนะ
โอ้
เอาแต่หนังมันออก
ใส่เป็นตัวเลยครับ
หน่อยหนึ่ง
ตำลงเป็นตัวเลย
มันมีหนังออกเด้
ป่นกบเป็นตัวครับผม
ต้มเปื่อยแล้ว
อืม
กินได้หมด มาแล้ว อืม ซิมมึงกันนะ
นี่
อย่างมันเค็มเลยซิมมึง บ่เค็มดอกนัวพอดี โคนแขน
อืมได้บักหลายเลยครับกบตัวหน่อย ขนาดไม่หลายแม้นอย่างในสด
อึบ ใส่ชูรสกันนะ
โอ้ใส่บนรถ
ใส่เบิดรส
นี่ชิมดูเลย ใช่หรอ
มันจะซิมจับละ ปุ๋ยมันใส่
อันท้ายนี่มีแต่ตอดเงาแสบแล้วแสบแล้วอย่างเดียว
อ๋อมันก็แซ่บอีหลีเนาะ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวไปเก็บผักขาก่อนครับวันนี้มาใส่เพิ่ม เก็บผักขาข้างบ้านไม่กินครับผม
เดี๋ยวตาใส่ซุปๆก่อน จะแซ่บอีหลีเนาะ
นั่งกินได้ไหม
ท่านน่ะอยากอยู่เด้ ไปอาบน้ำอยู่เฮ็ดไก่แล้วพุ่นแล้ว หน่อยคนกินข้าวก็บ่พร้อมกัน อันนี้คือเสร็จแล้ว
ไก่ ยังอยู่ปีกนึงหลังจากที่กินไปแล้ว
นึ่งไว้
ครับผมเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาไปกินในเบื้อง นิดๆหน่อยๆเนาะครับเนาะพอดิ นั่นเดี๋ยวไปตั้งกล้องกินกันเลยครับวันที่นี้ครับผมเดี๋ยวที่กิน ในเบื้องจัก คำสองคำเนาะครับเนาะสิเป็นการกินแล้วก็ปิดคลิปไปในตัวเพราะว่า ไม่ได้กินก้อนได้อย่างสิ้นครับก็คือกินปิดคลิปซิมนะครับก็ว่าได้จักสองคำ อืมข้าวเหนียวครับแต่ว่า เนี่ยจะเป็นป่นกบแบบ มันบ้านครับผมเมืองเนื้อแก้มขามัน เป็นป่นกบเป็นตัวแบบสดครับผม อืม ผักเก็บเอาอยู่ข้างบ้านผม นี่ผักขา กับเขือคืน ผักกระเฉด มันๆกันนัว อะไร ไปหาข้าวเกือบมันขึ้นได้ไหม ไม่ให้กินไป <coughs> กินแบบอีสานบ้านๆครับผม ผักปลอดสารพิษ คลิปนี้ขอปิดเพียงเท่านี้ครับเป็นซิมให้เบิ้ง ไปหากินเต็มที่พ่อแม่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดื้อเกินไปเลยเอาคลิปไปตัดลงครับผม <coughs> ผิดพลาดจังไรก็ขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ครับผม คำบอกคำจากการทำรู้เท่าถึงการขอบคุณที่เขามารับชมเป็นการสนับสนุนไปในตัวละกะ ทีมกันก็อย่าลืมกด subscribe ผมนะผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับบ๊ายบายครับผม กินอย่างรวดเร็ว
เอฟ ซี ตัวยงแต่ขอให้รักมันคงตลอดไป จะมีสักคนไหมนะคอมเมนต์เวลาเอาหัวใจและจะรักกันเรื่อยไป โอ้ในช่องทักษ์ อินดี้